อืม
ทำไมละทำไมละ爸爸ไทย爸爸ไทย爸爸ไทย ข้าจะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อ ชูวัว ผิววัวข้าจะหนาแน่จะเดี๋ยวกลับมา ชูวัว ชูวัว วัวเรามาก็จะวัว มันมาแค่นกมันมาจะจะจะไป ไม่จะไม่ จะไปจะจะไม่จะไปจะใช่ไหม เธอจะจับ
แล้ว
ไปจับพักเธอตันจับ เธอ จับ
ร้องจบแล้วใช่ไหมครับ จบแล้วใช่ไหม โอเคตบมือนี่สิ ตบมือหน่อยสิครับ โอ้โห มีท่าจบ โอ้โห